สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ราวกับความฝันเลยใช่ไหมคะ กับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ทะเลสายหมอก ขุนเขาไกลสุดลูกตา จะเชื่อหรือเปล่าคะ ถ้าพวกเราจะบอกว่าทิวทัศน์ที่เห็นณขนาดนี้อยู่ในประเทศไทยของเรานี่เอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละค่ะ รายการ Around the Girl สัปดาห์นี้ พาทุกคนมายังดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาติดตามดูผลสำเร็จที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ได้ทรงริเริ่มไว้ มาดูว่าปัจจุบันสิ่งเหล่านั้นงอกงามไปขนาดไหนแล้ว และจิตใจรวมถึงชีวิตของคนท้องถิ่นที่นี่ ได้เติบโตไปพร้อมๆ กับผลสำเร็จเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน
และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มนตรีนะคะอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญที่จะพาเราเที่ยวดอยอ่างขางก่อนอื่นเลยต้องกล่าวสวัสดีก่อนเลย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่มนตรีค่ะอยู่ที่นี่ดำรงตำแหน่งอะไรบ้างคะตอนนี้
ะ
ก็ผมเป็นนักวิชาพันธ์ของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
อื
อ๋
นะครับ
ม
อซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้ผ่านมาแล้วบ้างสถานีเกษตร
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เลยค่ะพี่มนตรีด้านหลังตอนนี้เรามองออกไป
ค่ะ โอ้โห
อุ้ยวิวสวยมากทะเล
สวยม
ครับ
หมอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
าก
จุดนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งจุดชมวิวในดอยอ่างขางด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหพี่มนตรี
ก็คือนี้ปกตินักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้จักนักท่องเที่ยวจะไปดูแต่ทะเลหมอกฝั่งที่เขาเรียกว่าจุดชมวิว
อ่า
ใช่ที่เขาจะมี
ดอย
ใช
ป้าย
ขอบดง่ใช่ครับ
จุดชมวิวอัน
ถ
ใช่ครับ
ใหญ่ๆอ๋อแต่ว่าตอนนี้หนิงมองไปด้านล่างค่ะ
ูก
ครับ
เราไม่ได้เห็นแค่ทะเลหมอกตรงนู้นเป็นอะไรคะพี่มนตรีคะที่เป็น
อ๋อตรงนู้นก็จะเป็นไร่ชานะ
อ๋
อ๋อที่เป็น
ครับเราก็
อ
ขั้นๆแบบเนี้ยเหรอคะ
จะเห็น ใช่ครับก็เป็นขั้นบันไดนะฮะ
โอ้ตอนแรกหนูนึกว่าสวนสตรอเบอรี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ตายแล้วเออกะว่าจะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่น่าแตก
ไปเก็บสตรอเบอรี่ขึ้นมา
ไม่ใช่เป็นไร่ชาถ้าอย่างนี้วันนี้ไหนๆกับหนิงก็เจนนี่
<laughs> ครับไร่ชา
ใช
มากันถึงที่นี่แล้ว
่
ใช่ครับ
ถ้าเราจะช่วยกันหรือว่าขออนุญาตลงไปเก็บไร่ชาหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปนะครับเพื่อว่า ในอดีตเนี่ยเขาเก็บชาเสร็จแล้วเขาไปทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็ไม่มีเครื่องจักรเขาก็ต้องใช้วิธีคั่วแบบโบราณ
ค่ะ
ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องความอุดมสมบูรณ์กันเพียวๆเนี่ย ต้องบอกเลยว่าดอยอ่างขางนี่เขามีพร้อมจริงๆค่ะ ในระหว่างทางเดินไปยังไร่ชานั้น ตามข้างทางนี่แทบจะเรียกได้ว่าทานได้ทุกอย่าง มีประโยชน์ทุกสิ่ง ไม่มีตรงจุดไหนที่ปล่อยให้เสียเปล่าไปโดยไร้ประโยชน์เลยแม้แต่จุดเดียว เยี่ยมจริงๆอะ
I got a better solution for you, girl. Just leave with me now, say the word and we'll go. I'll be your teacher, I'll show you the ropes. You'll see the side Love you never know. I can see it going down, going down. In my head, I see you all over me. In my head, you fulfill my fantasy. In my head, you'll be screaming out.
ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่มนตรีคะเดินกันมา
ครับตรงนี้ ใช่
ลงดอยมาเลยทีเดียว
ลงมาจนถึงที่มีแปลงที่มียอดชา
สวยมาก
นี่
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ดูไกลๆยังสวยตอนนี้มาอยู่จริงๆแล้วสัมผัสธรรมชาติอบล้อม
ใช่
ครับ
วิธีเก็บชาเลยค่ะพี่มนตรีจ๋า
ก็คือถ้าในอ่างขางเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำชาอยู่3อย่าง
สามอย่าง
1 ชาเขียว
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 2ชาอูหลง
ชาอูหลง
อู้หลง
3ชาหงหรือว่าชาแดง
ชาหงชาแดง
ชาหงหรือว่าชาแดง
ถ้าการทำชาขาวเห็นไหมครับ
ค่ะ
เขาจะเฉพาะยอด
อืม
ดังนั้น
โอ้หนูขอดูเลยค่ะพี่มนตรีค่ะ
เห็นไหมครับ
เนาะ
เล็กมาก
ใช่ครับถึง
มาก
ทั้งต้นตั้งใหญ่โตเด็ดอยู่แค่นี้
แพง ครับ
แค่นี้เท่านั้นคือชาขาว
ชาขาว
ใช่ครับเฉพาะยอด
ที่เรานำไปทำกันค่ะ
โอ้โ
ครับ
เฉพาะยอดแค่นี้เลยอะ
ห
ครับแต่ถ้าเป็นชาน้ำค้างเขาก็จะ
น้อยมาก
ค่ะ
เก็บปลายฝนต้นหนาว
อ่าฮะ
ก็จะเก็บประมาณ 2 ยอดใบ
กี่ใบคะ นี่คือชาเขียว
อ๋อนี่ชา
ใช่ครับ
อันนี้ชาเขียวหนิง
เขียว นี่ชาน้ำค้างต่าง
นี่แล้วก็ชา
ครับ
กัน
ขาวด้วย
ชาขาว
<laughs> ปริมาณ
ชาน้ำค้าง
ชาเขียว
ชาเขียว
ถูกไหมครับ
เออ
ความแพงก็จะต่างกัน
อือ
แล้วก็
ถึงว่า
หือ
รสชาติก็จะต่างกันเพราะว่าอยู่ที่การปลูกในระดับความสูง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยิ่งแปลว่ายิ่งสูงมาก
ยิ่งคุณภาพดี
ชาก็ยิ่งคุณภาพดีอร่อยนี่คือเราถึงแปลงแต่ว่า
ครับ ของเป็นเกษตรกร
ของเกษตรกรเอาคือ
อ๋อ
ครับ
ตรงนี้มีเจ้าของด้วยใช่ไหมคะ
ตรงนี้มีเจ้าของจับจองได้ด้วยเหรอคะ
ครับ ครับในแปลง 2,000 เนี่ยเราจะมีผู้ปลูกชาอยู่50 ราย50 ไร่
โอ
อืมค่ะ
เราจะจัดสรรให้ครอบครัวละ1ไร่
้
ค่ะแล้วไล่
โอ้แปลว่าจริงๆแล้วหมายความว่าตรงนี้ก็คือจริงๆไม่ได้มีใครมีโฉนดเป็นเจ้าของแต่ว่า
ถูกต้องครับ
อืม
ทางสถานีเกษตรแบ่งที่ดินให้
ครับ ก็
อืม
ให้เข้าครอบครัวละ1ไร่
แล้วอย่าง
แบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แต่
เศรษฐกิจพอเพียงคือพอมีพอกินพออยู่พอใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับแต่เขาก็มีรายได้เป็นหลักหมื่นขึ้นมา
โอ
อย่าง
เป็นหลัก
้
นี้
แสนก็มี
หลักหมื่นเลยนะ
ไปเห็นไร่ชากันมาแล้ว ทีนี้เพื่อนๆเคยรู้กันบ้างไหมคะ ว่าคนที่นี่เขาใช้วิธีอะไร ในการสกัดน้ำชาออกมาจากใบชา ถ้าไม่รู้แล้วก็เราจะเฉลยเดี๋ยวนี้ละค่ะ คนอ่างขางเขาใช้วิธีคั่วใบชา ซึ่งว่ากันว่าเป็นวิธีแบบโบราณที่จะทำให้ได้รสชาออกมาดีที่สุดอีกด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ซอยกับพี่นี่หนูต้องทำยังไงก่อนคะเอาใส่ลงไปเลยป่ะคะ
สวัสดีค่ะ คือเตรียมแล้วนะเนี่ยใส่เลยนะ
เอาใส่เลย
นะครับ
ว้าว
โอ้ใส่เยอะเท่าไหร่คะ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำเลยเหรอคะ
หมดเลยเหรอโอเค
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำใส่น้ำมันเลยเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับ
โอ้ย
เขาจะมีน้ำมันโดยธรรมชาติ
อันนั้นน่าจะ
เอาเห
ของเขาครับ
เป็นทอดปลาอุ้ยทำไมมันเขาไม่เอาเป็นทัพพีหรืออะไรอย่างเงี้
รอ
อ๋อ
ยคะ
ไม่มันเป็นโลหะครับ
อ๋อ
ก็ต้องใช้ไม้ไผ่แล้วก็หาง่าย
มันจะทำให้กลิ่นเสียอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อพี่มนตรีค่ะอย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นการคั่วแบบโบราณซึ่งในปัจจุบันเห็นน้อยแล้วเพราะว่า
ครับ ครับน้อยครับ
ปกติหนูก็จะเห็นเขาเป็นเครื่องจักรปั่นออกมาแป๊บเดียวใส่ถุงแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นกระบวนการแบบสมัยเก่าหอมเหมือนกาแฟมากกว่าค่ะคุณผู้ชม
คือให้มันนิ่มอะไรอย่างงี้
หอมแบบหอมขึ้นมาเหมือนหอมกลิ่นกาแฟ
ครับ
ให้พี่เขาดีกว่า
คั่ว
Want you bad romance?
ก็เดี๋ยวเรานวดเราคั่วเสร็จเราค่อยเอาไปชง
ค่ะ นี่
นะครับ
งั้นเดี๋ยวก็เป็นกรรมวิธีง่ายๆที่ใครก็ตามที่มาซื้อยอดชาหรืออะไรหรือว่า
ก็ ครับ
อยากกลับไปทำที่บ้านก็ทำได้นะเวลาว่างๆเพราะว่าอย่างที่พี่มนตรีบอกว่างานอะไรที่ทำเองหรือว่า
ได้ครับ
handmade ขึ้นมา
ครับ
ทำกับมือเราก็จะรู้ทุกขั้นตอนสารเคมีก็ไม่เจือปน
ใช่ครับ
ปลอดภัย 100% ที่สำคัญสดจากไร่
ต้องครับ
อร่อยแน่นอนค่ะ
ว้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ทำด้วยตัวเอง
นี่ใกล้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ออกกำลังได้ด้วย
ตอนนี้ถ้ามอง
นี่
อ่า
ผ่านๆจะนี่รู้สึกว่าเหมือนเห็นผักกระเฉดนะคะ
เหมือนพี่นินกำลังยกเวทอะค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน กลับมีน้อยลง โลก หมุนเร็วขึ้น แต่พลังงานกลับไม่เพียงพอกับความต้องการ อนาคต มาหาเราเร็วขึ้น แต่ประเทศไทยกลับไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องวางแผนอนาคตทางพลังงาน และแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
รับรองว่ามันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Coffee and Cake Journey ค่ะ
Sun rays come down as seen when they hit the ground.
นอกจากเรามีงานส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านเรื่องพืช
ค่ะ
ไม้ผลไม้ดอกอะไรแบบนี้ครับเราก็ยังมีด้านปศุสัตว์หน้าที่ตรงนี้เราเรียกว่า คอกแพะ
คอกแพะ
แพะตรงนี้เราเรียกว่าเป็นโรงเลี้ยงแพะนมในของการหลวงเราก็จะรีดนมไปทำโยเกิร์ตนมแพะ
ค่ะ
หรือว่าเลมอนนมแพะนะครับ
อืมมาแล้ว
อุ้ย
นั้น
นี่
มีกิจกรรมอีกอันหนึ่งในสถานีปัจจุบันก็คือจะป้อนนมแพะ
ค่ะ อ๋อนมแพะโดยแต่แรกเริ่มทำไมถึงนำแพะมาเลี้ยงที่นี่อะคะพี่มนตรี
อืม
ก็
คะ
หนึ่งเราไว้กำจัดวัชพืชเพราะว่าแพะเนี่ยเขาจะกินตลอดเวลากินทุกอย่าง
อ๋อ ใช่เห็นเขากินหญ้ากินทุกอย่าง
ขับทั้งหญ้าทั้งใบไม้
ค่ะ
ดังนั้นก็เราก็จะใช้แพะสองเราได้ประโยชน์เขาคือหนึ่งรีดนม
ค่ะ
เพราะว่าของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวบางทีเราต้องใช้นมแพะทำโยเกิร์ตนมแพะทำเลมอนนมแพะก็เป็นอาหารที่ขึ้นสโมสรแล้วก็ส่งไปขายที่เชียงใหม่
แปลว่านำมาเกิดประโยชน์อีกเยอะเลยนอกจากจะทำเป็นนมสดก็ได้นมแพะทำเป็นโยเกิร์ตก็ได้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ดอยอ่างขางด้วย
You did yesterday. So tell me what.
และจุดหมายต่อไปที่เราปักหมุดเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าต้องมาให้ได้ ก็นับว่าเป็นสถานที่ unseen ห้ามพลาดของดอยอ่างขางแห่งนี้เลยค่ะ พูดไปแล้วจะหาว่าโม เคยรู้กันมาก่อนหรือเปล่าว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีต้นซากุระกับเขาด้วยนะ
นี่มาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วใช่ไหมคะพี่มนตรีเมื่อสักครู่เราคุยกันตั้งแต่ตรงคอกแพะ
ใช่ครับ แพะ
ว่าเดี๋ยวพี่
อืม
ครับ
มนตรีมีคลายแม็กพาหนูมาอีกแล้วตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้เราเรียกว่าบริเวณสวนกุหลาบอังกฤษจากเมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ค่ะ
ท่านประทับก้อนหินตรงนี้รับสั่งให้ปลูกป่าตามเขาพวกนี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้ก็ตอนนี้เราเป็นที่ปลูกต้นซากุระของญี่ปุ่นที่เราเก็บเมล็ดจากต้นเดิมที่เราปลูกไว้กลางสวน80เมื่อก่อน
อืม
โอ
โอ้แปลว่าตรงนี้นี่คือซากุระญี่ปุ่นหมดเลยนะ
แล้วมาปลูกตรงนี้ ใช่ครับ
โอ้โห
คะด้านหลังของหนูที่กำลังถ่ายรายล้อมกันอยู่
นักท่องเที่ยวก็กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันใหญ่เลยเนาะ
ครับ นะครับ
ทำไมซากุระเขาถึงอยู่ในไทยได้ด้วยต่างประเทศแล้วหรือว่าส่วนใหญ่ซากุระจะอยู่ในญี่ปุ่นเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นมาก
เดิ
ในประเทศไทยอยู่ได้
มนี้ก็เอามาจากเมืองโอซาก้าของญี่ปุ่นแล้วเราก็เก็บเมล็ดมาเพาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วที่บ้านเราที่อ่างขางเนี่ยมันเป็น พื้นที่สูงอากาศก็เย็นเหมือนเมืองนอก
เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยทางที่นี่เขาก็จะมีการบอกด้วยไหมคะว่าห้ามเด็ดห้ามอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านักท่องเที่ยวเขารู้กันเอง
ใช่ครับ คือเราก็ถ้าเราเจอเราก็จะบอก แต่เราไม่ได้ห่วงว่าคุณจะโน้มกิ่งถ่ายรูปอะไรก็ได้ แต่เราควรมาเที่ยวเนี่ยควรคิดถึงคนข้างหลังบ้างเขาจะได้ถ่ายรูปใกล้ๆเหมือนเรา
คือพูดง่ายว่าใกล้ชิดธรรมชาติได้แต่อย่าเอาธรรมชาติกลับบ้านก็พอ
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
จะจูบซากุระก็ได
เอาแต่ความทรงจำ
จูบ้จูบปุ๊บเน่าเลยจ้ะล่วงเลยจ้ะ
นะจ๊ะ จะหอมก็ได้จะอะไรก็ได้
ครับ ใช่ครับ
จะแนบเข้าไปในกิ่งก็ได้
แล้วถ้าเด็ดล่ะจ๊ะ
ได้ครับ
อย่าจุดนี้ผิดอย่าเอากลับก็พอ
อ้าวโอเค
ครับ
ใช่ไหมคะ
หนิงวันนี้เรามาที่ประเทศญี่ปุ่นย่อมๆนะ
อ๋อไฮโซ
ข้างหลังเป็นต้นไม้แบบว่าต้นซากุระทั้งหมดเราต้องถ่ายรูปใหม่เพ้ราะว่าวันนี้เจนนี่มีแอปใหม่มาให้หนิงแล้ว
นะจ๊ะ ใช่แล ว ใช่เพราะว่าเจ้าแม่ทีทันทีไปที่ไหนก็ต้องอัปเดตตลอดนะจ๊ะแอปนี้มีชื่อว่า
แล้วแอปนี้ Filter Mania Express นั่นเอง
เยี่ยมมากเมื่อสักครู่ท่องไปประมาณ5 ชั่วโมงเสร็จ
นี่เดี๋ยวเรามันจะมีแบบว่าเป็นเหมือนโปรแกรมให้เลือกว่าเราจะเลือกแบบ original ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบเฮ้ยเยือกแข็งเราอยู่ประเทศญี่ปุ่นมีน้ำแข็งเกาะเต็มหน้า
โอ้โหไฮโซ
เออหรือ
ดูเหมือนอยู่เนเธอร์แลนด์ feel ประมาณนั้น
ถูก
Looking over your shoulder, girl, thinking you should've let me have it all.
อีกไม่กี่อึดใจนี้ค่ะ เรากำลังจะไปยังหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่า แต่แม้กระนั้นกลับผสมผสานสองวัฒนธรรมสองความเชื่อ เข้ากันได้อย่างกลมกลืน ที่นั่นก็คือหมู่บ้านนอแลค่ะ
No, no, no.
ก็
ตอนนี้เป็นอะไรคะพี่มนตรีคะด้านนี้
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นฐานทหารตรงชายแดนไทยพม่า ก็จะมีชาวบ้านนำผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรมาขาย
อ๋อ นี่คือ
ก็จะมีการทอผ้ามีอะไรครับ
เป็นจุดที่ตั้งเลยเหรอคะของฐานทหารไทยเหรอคะ
ครับ
ว้าว
ตรงชายแดนไทยพม่าพอดีเลยครับ
โอ้แปลว่าจุดจากทหารไทยไปมองไปเห็นแดนพม่าก็ไม่ไกลจากนี่ใช่ไหมคะ
ก็ด้านนอกนี่ก็เป็นเขตพม่าแล้วครับ
อ๋อตรงนี้คือเขตพม่าแล้ว
นี่คือเขตพม่าแล้ว
ครับถ้าเรามองไปนู่นก็จะเป็นฐานของทหาร
เหรอคะ
บน
พม่า
อ๋
นู่นใช่ไหมคะ
ครับ
ว้
อ
เราเห็นไหมฮะครับ
าว นี่เหมือนกับว่าเราได้มาเยี่ยมสองประเทศในวันเดียวเลยนะอยู่ตรงนี้ก็เห็นพม่าด้วย
ถูกต้องครับ ใช่
อะไรนะคะ ยาอะไรอะคะ แก้ร้อนในท้องลำไส้มันเป็นยาสมุนไพรหนูเอาอันนี้ได้ไหมอะหนูอยากกินอันเนี้ย
ฮะน้ำอย่าง
น้ำขิง
น้ำ
น้ำ
ผสมน้ำ
ขิง
ขิง
ผึ้ง
ดังนั้นคือ ถ้าเราไปในเมืองเราก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่หม้อดินต้มนะครับ มันก็เหมือนสมุนไพร
ขอบคุณค่ะ โอ
สมุนไพรเนี่ย้เขาก็ต้องต้มกับหม้อดิน สรรพคุณเขาจะได้ออกมาได้ดีกว่า
เป็นไงมั่ง
แต่อันนี้น้ำขิงค่อนข้างเยอะก็จะช่วยในเรื่องแบบขับลมขับอะไรได้ด้วยนะน้ำขิง
นะครับ ครับ
โซนนี้มาเป็นเสื้อผ้าเรื่อยๆเป็นเสื้อผ้าของ
ใช่ เครื่อง
ก็มี
ชุมชนใช่ไหมจ๊ะ
เงิน
ก็เขาก็จะทอเอง เราก็จะเห็นว่าย้อมสีโดยสีธรรมชาติ
โอ้อันนี้ทอ
อันนี้หรือ
ในส่วน
เองเลย
เปล่า
ครับ
และของซื้อของขายภายในหมู่บ้านนอแลแห่งนี้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คงไม่พ้นผลิตภัณฑ์โอท็อปละค่ะ ทั้งหลากหลายขณะเดียวกันก็ประโยชน์ใช้สอยครบครัน แต่ที่สะดุดตาผู้หญิงอย่างเราๆมากที่สุดตั้งแต่แวบแรก ก็คงเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องแต่งกายนี่แหละค่ะ
นี่
ว้าววันนี้เป็นนางฟ้านะคะสองคน
ฝาแฝดกันหรือเปล่าคะเนี่ย
เอาค่ะขึ้นอย่างนี้
ขึ้นอย่างนี้
โอ้
อุ้ย เดี๋ยวนะคะอ๋อ ก็
โอ
สี่
โอ้ตายละ
อุ้ยถามว่าความอ่อนช้อยในตัวมีไหมน้อยมากนะคะ
อ่ะ
อย่ามาหาความอ่อนช้อยกันตรงนี้
เดี๋ยว
คือถ้าเรามาเที่ยวหมู่บ้านนี้วัฒนธรรมประเพณีเขาจะมีอยู่ดังนั้น ถ้าเราไป
จริงๆเราอยากจะลองด้วยนะคะ
ตรงบ้านคุ้มไปมูเซอร์เราจะไม่เห็นชุดแบบนี้เราต้องมาที่นอแลเราก็จะเห็นชุดนี้
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ดังนั้นมาเที่ยวนอแลเขาจะสงบชีวิตจะสงบสุข
อ
อยู่แล้วมีความสุขไหมจ๊ะ นี
อยากจะไปอยู่ใน่เมืองบ้างไหมคะไม่อยากนะคะนี่เป็นแค่เสียง
แน่คนในชุมชนที่นี่
อะไรนะคะ
นี่ไล่ไปไม่ไป
ไล่ไปก็ไม่ไป
<laughs>
ไล่ไปก็ไม่ไปคนชุมชนที่นี่เขาก็จะมีความสุข
นะคะ ใช
คือเขาก็จะมีความสุขอยู่ในวิถีชุมชนของเขาแบบนี้
่ ถ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากมาเหมือนหนิงกับเจนนี่นะคะไม่ต้องไปไกลจริงๆแล้วอยู่ในประเทศไทยของเราแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ
ูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่ให้เรามาเป็นครอบครัวมาเป็นชาวบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ไม่
นอแลวันหนึ่งเนาะ
ถ้าภาษาละอั้งยกมือไหว้เนี่ยเขาว่ากรึบ
กรึบ
กรึบ
อ่า
คือ
อุ้ย
ถ้า
ไม่ใช้คำว่าสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แก้วเหรอคะ
ใช่ฮะ
กรึบ
ไม่ใช่ฮะ
กรึบไม่ใช่
แล้วต้องมีค่ะไหมคะกรึบค่ะอย่างนี้เหรอคะ
เราต้องว่ากรึบ ครับ ค่ะ
อ่ะกรึบโอ
อ่ะกรึบ้ค่ะ
กรึบค่ะ
We'll be young forever.
นะจ๊ะครั้งหนึ่งนะจ๊ะ มาเป็นสาวดาราอัง
Can't sleep. Let's run away and don't ever look back.
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชันพร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆบนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Wisdom One Innovative Life
Go Okinawan style.
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชัน พร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆ บนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่ เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Wisdom One Innovative Life
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 ของรายการทำไมไทยแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ฉบับย่อครับที่คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้ภายใน 1 วันนั่นเอง
And let me play among the stars.
คุณผู้ชมต้องช่วยผมนับนะครับว่าผมจะสามารถพาคุณผู้ชมย้อนรำลึกถึง 9 รัชสมัยได้ครบหรือเปล่าครับกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ
In other words, hold my hand.
หาต้องเดินทางไกลไปถึงพระราชวังปักกิ่งไม่
ท่านสามารถชมสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิงได้ที่นี่
นนทบุรีดินแดนแห่งความสนุกสนานและอุดมสมบูรณ์
999 เสพทริปสนุกทัวร์วันเสาร์นี้
มาเยือนเมืองนนท์ยนต์สินจีนกันนะครับ
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะทางนี้
เอ้าทำอะไรเนี่ย
นี่เราอยู่ไหนอะ
ที่ไหนไม่รู้
เอาไม่รู้แล้วอยากรู้ปะ
อยากรู้ดิ
ทำไงอะ
ติดตามรายการบ้านเขาบ้านเราครับ
ง่ายเนอะ
ง่าย มีคน
อะไรอะ
ชาวบ้านเก่ง
พี่มนตรีพาหนิงกับเจนนี่มาอีกแล้วอีกหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะพี่มนตรีคะ
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชายแดนไทยพม่า ถ้าเรามองด้านขวามือของเรา
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแผ่นดินของประเทศพม่า
ฮะ
ขวามือ
ตรงซ้ายมือจะเป็นแผ่นดินของไทย
เอาเจนนี่เข้าพม่าแล้วเข้าพม่า
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้พาสปอร์ต
ข้ามประเทศโดยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตค่ะเชิญด้านนู้นเลย
แล้วก็กลับประเทศไทยก่อน
นี่ระหว่างทางที่เราเดินเราก็จะเห็นวิถีชุมชนไปเรื่อยๆ
เขาก็จะอยู่มีการทอผ้า คนแก่ที่อยู่บ้านก็ทอผ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนะครับคนหนุ่มก็จะไปในสวน
ค่ะพี่มนตรีอย่างนี้คือวิถีชีวิตที่เขาอยู่จริงๆใช่ไหมคะเพราะแบบ
จริงๆแต่ที่เขามีบ้านลักษณะแบบนี้คือหนึ่งเดือนมกราครับ
ค่ะ
พม่าเขาจะเผาป่าลูกไฟจะปลิวตกมาเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็นหลังคาครับเปลี่ยนหลังคาจากเมื่อก่อนมุงหญ้าคาเนี่ยลูกไฟก็จะไหม้นั้นไฟจะไหม้หมู่บ้าน
แต่ว่าแวะมาถึงบ้านนี้แล้วหนิงพี่มนตรีค่ะเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่กับตรงขื่อ
คือทางนี้เขาก็จะทางภาคเหนือเนี่ยเรียกว่าตะแหลว
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ตะแหลวอันนี้คือ เนื่องจากเขานับถือพุทธนะฮะมันก็เป็นประเพณีที่ว่าเหมือนกันผี
อ๋อค่ะ
อ๋
เหมือนอะไรสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน
อ๋ออันนี้เหรอคะ
อ
นะครับเดี๋ยวเราก็
จะมีอีก
กันด้วยใช่ไหมคะ
จะเจอบ้านที่ดั้งเดิมเขาจริงๆ
ดั้งเดิมอันนี้ยังไม่
อ๋อมีอีกเหรอคะ
ครับผมทำงา
ดั้งเดิมอีกเหรอคะเนี่ย
นมาเกือบ30 ปีแล้ว
ค่ะ
ผมเห็นบ้านหลังนี้ตั้งแต่ผมมาทำงาน
โอ้ตั้งแต่วันแรกที่พี่มนตรีมาเลยยังอยู่อยู่เลย
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ใช่ครับ ยังอยู่อยู่
โอ้โห
โอ
อันนี้เป็นบ้านเดิมดั้งเดิมนานมาก
้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นบุญตาของนิงกับเจน
ครับ
ใช
นี่จะได้มาดู
่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะทะลุบ้านหลังนี้เพื่อไปดูแปลงสตรอเบอรี่ต่างประเทศ
บ้านโบราณ โอ้ย
โอ้
อุ้ยนี่อะไรคะพี่มนตรีคะ
อ๋อนี่เผือก อันนี้
อ๋อ
ไม่ใช่เผือกบ้านเรานะครับ
ค่ะ
นี่เผือกต่างประเทศนะครับ
ที่
อ๋อเป็นเผือกต่างประเทศนำเข้า
เผือกที่ไหนคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาไปปลูกในฝั่งพม่า
อ๋อ
แล้วใช้ลอกกลับมาเห็นไหมครับ
อ๋อ import เข้ามา
ได้แบบว่าเป็นบุญตาหน่อยว่าเผือกต่างประเทศนะคะหน้าตา
อ๋อ
นั่นนะครับนี่ของต่างประเทศนะครับ
เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ
ปกติที่เราทานกันเนี่ยเราก็จะไม่เห็นอันนี้แล้วกระสอบหนึ่งกี่กิโลจ้ะพี่จ๋า
อันนี้54 โลครับ
54 โล
ยกได้ไหมฮะถ้ายกได้นี้
54 โล ยกไหวเหรอ
ให้กลับบ้านเลยครับ
อ่ะเจนนี่ยก
ไม่ไหวอ่ะ โอ้โหพี่ขาทำไม
โอ้พี่เขายกแบบ
เนี่ย
พี่มายกเหมือนเบาหวิวขนาดนี้ล่ะคะ
professional มาก ยกแบบเบามากเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยฮะก็บ้านหลังแรกที่ผมบอกว่าเนี่ยดั้งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงผมมาทำงานการหลวงตั้งแต่ปี27ผมก็เห็นบ้านหลังนี้แล้ว
อ๋อ หลังนี้เอง อ๋อ
ปัจจุบันก็ยังอยู่
ว้าวถึงแล้วจ้าอันนี้คือไร่สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะโอ้โหแล้วช่วงไหนที่สตรอเบอรี่ออกเยอะที่สุดนะคะ
ใช่แล้ว มกรากุมภาแสดงว่าก็ใกล้ถึงฤดูของเขาแล้วนี่คะ
โอ้ ใช่ก็แปลว่าช่วงนี้เรามาปลายธันวาเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นปะปลายบ้างแต่ว่ามกราจะเป็นช่วงที่เยอะที่สุดนี่คือพันธุ์อะไรคะ
ครับ นี่พันธลทาน80
80พันธุ์นี้หวานไหมคะ โอ
หวานครับ
้
อันนี้กินได้เลยไหมคะ
ลองดูว่า
กินได้เลยเหรอคะ
ได้ครับ ได้ครับ
นี่คือสุกแล้วเหรอคะ
กินได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่มีน้ำ
สุกแล้วครับ
เราไม่มีน้ำเราก็เช็ดกันเอา
เราเช็ดเสื้อ
ไม่เขาไม่ได้ล้างถ้าล้างจะเปรี้ยว
อ้าวเหรอห้ามล้างเหรอคะ
ครับ
อ้าว
วิธีกินอ่ะต้องกัด
อุ้ยงั้นถ้าวันหนึ่งหนูไปซื้อนี่หนูเข้าใจผิดเลยนะว่าเราต้องล้างตลอดสตรอเบอรี่
เฮ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ
ถ้ากินสตรอเบอรี่แบบนี้เราจะเจอหวานก่อนถ้ากินแบบนี้จะทั้งหวานทั้งเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
อืม หวาน
อร่อยอ่ะ
อืม
นะครับ
ใช่คือตอนแรกคิดว่า
หวานกรอบ
ขาวๆแบบเนี้ยจะไม่หวานนึกว่าต้องเป็นสีแดงชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานกรอบแล้วก็ ผลโต
ครับ
อืม
อืม
ไหนๆวันนี้เรามาถึงสวนสตรอเบอรี่เราถามนี่ดีกว่าเจ้าของสวนสองคนนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงถึงปลูกสวนไร่สตรอเบอรี่คะพี่คะ อยู่ถึงบนดอยทำไมไม่เป็นไร่ชาไม่เป็นอะไรอย่างนี้
ใช
เราได้ความคิดริเริ่มจากไหนมาเราถึงเริ่มปลูกไร่สตรอเบอรี่ค่ะ
่
นี้ความคิดนี้ก็เกิดขึ้นจากในหลวงอะตอนแรกอะ
อืม
ตอนแรกก็ปลูกฝิ่นปลูกทำไร่เลื่อนลอยค่ะแล้วในหลวงท่านได้เสด็จมาบนดอยเนี่ยแล้วก็
อืม
ได้ให้เกษตรกรลองทดลองปลูกชา แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็กุหลาบค่ะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างแล้วก็แบ่งกันไปค่ะ บางรายก็ปลูกชา บางรายก็ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอีกเหมือนกัน ที่เราได้คุยกันไปในหลาย ๆ เทป แต่วันนี้เราเห็นความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่เขา ได้เข้าเฝ้าจริงๆแล้วก็ได้ลงมือทำจริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้วทั้งหมดที่เขาเริ่มต้นขึ้นมาได้เนี่ย เพราะในหลวงท่านทรงประทานให้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยที่เราได้กินสตรอเบอรี่อร่อยอร่อยอย่างเงี้ยต้องขอบคุณประเทศไทยต้องขอบคุณแผ่นดินเรานะคะ ที่แบบทำให้เราได้กินขนาดนี้เนาะและอย่างนั้นขอบคุณชาวไร่ชาวสวนที่เขายังคงอนุรักษ์ไว้และคงอยู่ที่นี่เพื่อที่รักษาต่อให้ลูกหลานไปด้วยหนูเชื่อว่าสตรอเบอรี่ที่เนี่ยจะอร่อยกว่าประเทศอื่นๆเลยแหละ
ครับ
เพราะมันเป็นสตรอเบอรี่ในประเทศเราใช่ไหมคะอย่างนี้หนูเด็ดกินได้เรื่อยๆเลยไหมคะโอ้โหพี่ก็บอกจะดีเหรอไม่ได้เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้าอีกดีกว่าเขาบอกด้านหน้ามีอีกด้วยใช่ไหมคะเราไปหาลูกแดงๆกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้พี่มนตรีพามาอีกจุดหนึ่งซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดกาง
ใช่ครับ
กางเต็นท์
เต็นท์นะจ๊ะมีเต็นท์
เต็นท์
VIP 1 VIP 2 เต็นท์เยอะแยะมากมายเพราะว่าใครก็ตามที่มาสัมผัสอากาศหนาวแบบนี้เนาะหลายๆคนก็คงอยากนอนเต็นท์อยู่แล้วแหละหนูเชื่อว่าอยากเห็นวิวแบบทะเลหมอกยามเช้าอยากเห็นพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งจุดนี้เป็นจุดใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ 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 ถูกต้องครับก็หมู่บ้านนอแลเนี่ยเพิ่งทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวปีนี้ แล้วก็คือเป็นหมู่บ้านที่เขาเรียกว่าจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวที่ให้อาศัยอยู่ในแผ่นดินประเทศไทยก่อนที่จะไปพักผ่อนเนี่ยนะครับขอฝากพรุ่งนี้พี่จะ
คะ
พาน้องๆมัคคุเทศก์น้อยให้มารู้จักให้พาเที่ยว เพราะว่าตรงอ่างขางเนี่ยเราก็จะมี
อ๋อ
น้องๆมัคคุเทศก์น้อยซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านขอบด้ง
ค่ะ
ก็เราที่มีหลักสูตรตัวนี้เราไม่ให้ชาวบ้านหรือว่าเด็กนักน้อยเนี่ยไปขอเงินจากนักท่องเที่ยวก็คือทำงานด้วยความเต็มใจบริการ
จริงๆวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่มนตรีก่อนหนึ่งรอ่บเลยที่วันนี้นะคะ
ใช
ครับ
ขอบพระคุณก่อนเลยค่ะที่วันนี้มาช่วย
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พาหนิงกับเจนนี่เหนื่อยไหมคะพี่คะทนเสียงจ้อยแจ้วของหนูอีกวันหนึ่งนะ
อ๋อไม่เหนื่อยครับ พระเจ้าอยู่หัวท่านเหนื่อยกว่าเราเยอะครับ
โอ้
เราแค่เป็นเศษนิดเดียวของพระองค์ท่าน
ใช่ ใช่ค่ะยังไงก็มาเที่ยวบ้านนอแลได้ค่ะเหมือนหนิงกับเจนนี่แล้วก็เที่ยวให้ทั่วอ่างขางแล้วคุณจะรู้ว่าอ่างขางมีดีกว่าแค่ดอยอ่างขางค่ะเดี๋ยวหนิงกับเจนนี่ต้องไปพักกันก่อนแล้วนะ
ครับ
ไปถ่ายรูปกันดีกว่ายังไม่มีรูปเก็บตรงนี้เลย
ใช่พูดแล้วใช่ใบเดียวในโลกด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนด้วยนะคะพี่มนตรีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีนะคะ
ไปพี่มนตรีเดี๋ยวเราไปถ่ายด้วยกัน
ใช่ครับ
พี่มนตรี
ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
ไป มุมไหนดีมุมไหนตรงนู้นตรงนู้นตรง
ฟ้าห่มปก
อะไรนะคะห่มโปกฟ้าห่ม
ฟ้าห่มปก
ฟ้าห่มปก
โปกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไป